ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันเริ่มต้นครับสำหรับเดือนใหม่เมษายนวันที่หนึ่งนะครับ นี่เป็นมิตซูนะครับ เครื่องสองร้อยสี่สิบแรง commonrail Mitsubishi Fuso นะครับ นี้เดินทางขึ้นรถสไลด์นะครับ ไปส่งลูกค้าจังหวัดสุรินทร์นะ นะครับ ก็น่าจะถึงสุรินทร์ดึกผมว่าน่าจะสี่ทุ่มได้นะครับใช้เวลาทานห้าหกชั่วโมงนะ ครับนี่ นี่ลูกค้าไม่สะดวกมารับรถนะครับ ก็ทางอู่เรียกรถสไลด์บริการให้นะครับ นี่เป็นสีน้ำเงินนะครับผม นี่ครับ เป็นเครื่อง commonrail สองร้อยสี่สิบแรงนะครับ นี่กระทะเลดด้วยนะครับผม น้ำมันท้ายกันหนา ขนาดกระบะอันนี้ความยาวเนี่ยสามเมตรหกสิบนะครับ กว้างสองเมตรสิบห้า นี่ ครับบังโคลน ไหลท้ายบังเลน
มันไม่รู้
อันนี้ก็ไปอำเภอไหน
บัวเชษเนาะ
ฮะ
เนี่ยบัวเชษบัวเชษ
อำเภออะไร
จังหวัดสุรินทร์บัวเชษ
เรียกเรียกบัวเชษใช่ไหมจังหวัดสุรินทร์
น่าน่าน่าใช่ใช่จังหวัดสุรินทร์อะไรเนี่ยนะ
อืม จังหวัดสุรินทร์
เพราะว่าอำเภอรถแต่งอ่ะบอกเขา เพราะว่ารถรถแต่งเยอะอำเภอนะ
อืม นี่บังโคลนเลด ครับชุดไม้กันหมาเลดนะครับ นี่กี่ทุ่มไหมพี่กว่าจะถึงสุรินทร์ ประมาณกี่ทุ่มเนี่ยพี่
น่าจะมี สี่ห้าทุ่มมั้ง
สี่สี่ทุ่มเนาะ สี่ทุ่มห้าทุ่มอ่ะมีแน่นอน เป็นขึ้นรถสไลด์ไปนะครับ ตอนนี้กำลังรัดล้อนะครับรัดโซ่ ไปดูข้างใน ภายใน ฮะ ลายไม้คอนโซลเป็นลายไม้นะ อ๋อนี่มัดกล้วยไม้ อันนี้สามเมตรห้าสิบหกสิบอะจิ๊บ กระบะเนี่ยสามเมตรห้าหรือสามเมตรหกเนี่ยห้าปะ มันจะเมื่อมันจะยาวสามห้าเนี่ยสามหกแหละ อืม ครับจงล้อใต้ล่าง โอเคมัดกล้วยไม้นะครับ
มาถ่ายภายใน
เมื่อกี้ดูภายในฝั่งนู้นไปแล้วนี่ฝั่งนี้ นี่ภายในสวยด้วยลายไม้ โอ้โหข้างในเป็นเบาะสี อ่านี่ของฝากนะครับ เป็นขนมใส่เป็นกระเช้าไปนะครับอร่อยครับขนม อืมครับผมภายใน
อะไร เอาอะไร โอ้ เรื่องไหม อยากจะเดิน
ลากแล้วไม่ไหล ลงน้ำเลย
ไปอ่ะ มุดได้นะอย่าแตนนะ
อันนี้กำลังรัดล้อนะครับ ก็ ออกเดินทางเนี่ยครับถ้ารัดล้อระบบทุกอย่างเรียบร้อยนะครับก็ออกเดินทางไปจังหวัดสุรินทร์เลยนะครับผม ครับนี่เป็นสีลูกค้าเลือกเองนะครับลูกค้าสั่งลายกระบะ ทางลายกระบะสีหัวสีกระบะนะครับทุกอย่าง ครับไปชุดปลายท่อเสียนี่ขนาดสี่นิ้วนะครับ นี่ท่อเสียใหญ่ กำลังระยะล้อ นะครับก็ฝากลูกค้าที่ติดตามดูผลงานนะครับเข้ามาดูที่เพจอู่สงวนศักดิ์ใน Facebook นะครับผม ครับเบอร์โทรก็เบอร์เดิมนะครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม แปด สาม สาม เก้า เจ็ดนะครับอันนี้ก็ขอฝากไปสร้างชื่อเสียงให้กับอู่สงวนศักดิ์ด้วยนะครับที่จังหวัดสุรินทร์
พอแล้วพอ
ครับเป็น Mitsubishi Fuso นะครับ
เฮ้ยผมลืมบอกอีกอย่างนึง
โอ้โหนี่อากาศค่อนข้างเอาเรื่อง
เนี่ย ก่อนเก้าโมงอย่าเพิ่งเอารถลงเลยนะ รอเขาโอนเงินมาแล้วเดี๋ยวให้ป๋าโทรไปบอก อ๋อ
อ๋อนี่ไปถึงถึงนู่นไปกี่โมงห้าทุ่มเลยใช่ไหม อันนี้ดิ่งยาวเลยใช่ไหมพี่ อืม เอาถาดขึ้นเลยหรือเปล่า โอเคเนาะเดี๋ยว โอ้โหนี่อากาศสุดยอดจริงๆ